คุณคิดว่ารู้จักภาษาไทยมากแค่ไหน ห้องเรียนแห่งนี้จะชวนทุกครอบครัวมานั่งประลองความรู้วิชาภาษาไทยกันแบบยกบ้าน กับรายการเกมท้าภาษาไทย และวันนี้พบกับโจทย์ปริศนาคำทายที่ทำเอาทุกคนอึ้งไปตามๆกัน
Oh my
โอ้โห
god.
ยากมาก
โอ้ตายแล้ว
ยาก ยาก ลุง ลุงแล้ว
เราไปเอาใจช่วยครอบครัวคงกำเหนิดให้ขยับโต๊ะขึ้นหน้าพิชิตทุนการศึกษากลับบ้านกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณลุงโก้นะครับคุณป้าพิมพ์และน้องใยบัวนะครับวันนี้นะครับต้องมาเล่นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับภาษาไทยน้องใยบัวชอบวิชาภาษาไทยไหมครับ
ชอบที่ข้อสอบง่ายอยู่ค่ะ
อ๋อข้อสอบง่ายคือวิชาไหนยากเราก็ไม่ชอบ แค่นั้นเลยคุณป้าพิมพ์ล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับวิชาภาษาไทยตั้งแต่ตอนเด็กๆอ้าวทำไมล่ะครับ
ไม่ชอบค่ะ มัน เข้าใจยากอ่ะ
มีเรื่องไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดไหมครับสำหรับเรา
สุภาษิตคำพังเพย
โอ้โห ดูคุณป้าพิมพ์เนี่ยเน้นคำว่าสุภาษิตคำพังเพยและดูมีปมอะไรสักอย่างกับสุภาษิตคำพังเพย
มันไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยเก็ตนะคะเวลาผู้ใหญ่พูดก็แบบโอ้โห งงเป็นไก่ตาแตกเลยอะ
เดี๋ยวแต่ที่คุณป้าพิมพ์พูดมาก็ยังใช้สำนวนไทย
ตอนนี้โตแล้วค่ะเป็นสาวแล้วเข้าใจ
อ๋อ ตัวเป็นสาวเข้าใจแล้วนะครับสำนวนที่ว่ามางงเป็นไก่ตาแตกหมายถึงอะไรครับคุณป้าพิมพ์
ใช่ค่ะเข้าใจแล้ว ในความคิดและความเข้าใจตอนนี้น่าจะแบบ
ครับ
อ๋อ ว้าวงงอยู่ จน ตาโต
งงจนตาโตคือจริงๆแล้วสำนวนงงเป็นไก่ตาแตกก็มีที่มานะครับมาจากการเล่นไก่ชนนั่นเองครับคือเวลาไก่ชนเอาไก่มาสู้กันนะครับเวลาไก่โดนจิกตาตาแตก
<laughs> มันเป็นยังไงคะ อ๋อ
พอจิกตาแตกเนี่ยทำให้ไก่เดินงงวนอยู่กับที่
อ๋อ อ๋อ
คือเลยเป็นที่มาของสำนวนงงเป็นไก่ตาแตกครับ
อุ้ยนี่ขนาดโตแล้วนะ
ครับ
<laughs> ยังงงอยู่
<laughs> ยังงงอยู่ไม่เป็นไรครับไม่มีใครแก่เกินเรียนเราเรียนรู้ได้เรื่อยๆทุกวันนะครับวันนี้นะครับเราคุยกันเรื่องสุภาษิตสำนวนไทยกันดีกว่าครับมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เวลาเราพูดถึงสุภาษิตสำนวนไทยนะครับก็จะมีหลายสำนวนครับที่เราพูดติดปากกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่ทีนี้ครับการพูดต่อกันมาปัญหาอย่างหนึ่งคือบางครั้งอาจจะพูดเพี้ยนไปอาจจะพูดผิดไปครับเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ สำนวนนี้นะครับที่ถูกต้องต้องพูดว่าอะไร กงกรรมกงเกวียน กงเกวียนกำเกวียน ที่ถูกต้องคิดว่าเป็นแบบไหนครับ ถามคุณลุงโก้ก่อนครับคุณลุงโก้คิดว่าที่ถูกต้องคืออันไหนครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้างบนครับ
ครับทำไมคุณลุงโก้คิดว่าเป็นข้างบนครับ
คือกรรมข้างล่างมันเป็นเหมือนอาการกรรมเกวียนมันไม่น่าจะใช่อะครับใช่ใช่
อ๋อคือกำมือ แล้วกำอันนี้แหละครับคุณลุงครับ
ก็เป็นเหมือนเวรกรรมการกระทำทำดีทำชั่วอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อเกี่ยวข้องกับเวรกรรมก็ต้องเป็นกรรมแบบนี้
ครับ
ป้าพิมพ์ล่ะครับคุณป้าพิมพ์คิดว่าแบบไหนถูกครับ
ข้างบนนะคะย้ำตอกย้ำว่าข้างบนยังไงก็ถูกค่ะ
น้องใยบัวครับน้องใยบัวเชื่อคุณลุงคุณป้าไหมครับ
เชื่อค่ะ
จะอธิบายครับว่าที่ถูกต้องนะครับต้องเป็นข้างล่างนะครับกงเกวียนกำเกวียน
อะ
แบบนี้นะครับไม่ใช่กงกำกงเกวียนครับเรามาดูกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นทุกคนต้องใช้จินตนาการสมมุติว่าที่วาดนี้กลม นะครับ <laughs> สมมุติว่านี่กลมนะครับนี่คือ ล้อเกวียน ปั๊บปั๊บแบบนี้นะ คือแต่ละส่วนของเกวียนนะครับจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปครับอย่างส่วนนี้นะครับ วงข้างนอกเราเรียกว่ากงล้อ กงล้อส่วนซี่ข้างในตรงนี้ครับ เราเรียกว่ากำครับ
อ๋อ
กำมีชื่อเรียกว่ากำครับตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกำมือ <laughs> ลองนึกภาพครับกงล้อหมุนไปซี่กำหมุนตามนั่นแปลว่าทำอะไรได้อย่างนั้น ถ้าเราทำดีก็ได้ดีมันเป็นผลที่สืบเนื่องกันมานี่ก็เลยเป็นที่มาของสำนวนที่ว่า
กงเกวียน
กงเกวียน
เกวียนกำ
กำเกวียน
กรรม
เกวียน
กงเกวียนกำเกวียนถูกต้องปรบมือ นี่เป็นแค่น้ำจิ้ม
เออ
เอาละครับอย่ารอช้าเกมท้าข้อที่หนึ่ง เราขอท้าให้คุณตอบมาครับว่าสำนวนใดคือสำนวนที่ถูกต้อง จากสองข้อนี้นะครับให้เลือก ขายผ้าเอาหน้ารอดคุณไหมครับสำนวนนี้
คุณครับ
คิดว่าถูกไหมครับสำนวนนี้
ถูกครับ
อ่ะ ลุงโก้อย่าเพิ่งมั่นใจไปอีกแล้วนะครับลองดูข้อ2ก่อนนะครับ ข้อ2ครับ แก้ผ้าเอาหน้ารอดเขียนเลขคำตอบลงไปบนกระดานได้เลยครับ คิดดีๆนะครับ อย่าเพิ่งมั่นใจในสิ่งที่เราได้ยินมาทั้งชีวิตครับผมบอกแค่นี้
เพิ่งจะเริ่มข้อแรก ครูทอมก็ใส่เต็มเลยนะครับสองสำนวนนี้ดูน่าจะเป็นไปได้ทั้งคู่ สำนวนไหนกันแน่ที่ถูกต้อง ลองทายกันดูนะครับ
ตอนนี้นะครับเขียนคำตอบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับขอดูคำตอบของทั้ง3ท่านหน่อยครับ โอ้โห ตอบกันมาเป็นสูตรคูณเลยนะครับ2 1 2นะครับ คุณลุงโก้ตอบ2คุณป้าพิมพ์ตอบ2ส่วนน้องใยบัวตอบ1นะครับถามน้องใยบัวก่อนเลยครับทำไมน้องใยบัวตอบ1ครับ เคยได้ยินสำนวนแบบนี้มาก่อนไหมครับขายผ้าเอาหน้ารอดแก้ผ้าเอาหน้ารอด
ไม่เคย
แล้วคิดว่ามันน่าจะแปลว่าอะไรครับ
หนูว่า ขายไปให้รอดค่ะในสถานการณ์คับขันค่ะ
เฮ้ยหรือว่าจะข้อหนึ่งอ่ะตัวเอง หรือจะข้อหนึ่งนะ
แบ่งบริหารความเสี่ยง
อ๋อโอ้โหคุณลุงน่าสนใจมากใช้คำว่าบริหารความเสี่ยงนะครับอ่ะถามคุณป้าพิมพ์ครับทำไมคุณป้าพิมพ์ตอบว่าข้อ2ครับ
คือ น่าจะ ยอมอายท่อนล่างแต่บนหน้าเนี่ย ก็คือเอารอดไปก่อน
ทำไมเราไม่เลือกที่จะปิดข้างล่างแล้วเปิดหน้าครับคุณป้าพิมพ์ผมสงสัยแค่นี้ แล้วคุณลุงโก้ครับทำไมคุณลุงโก้ตอบหมายเลข2ครับ
ความมั่นใจของผมมันลดน้อยลงตั้งแต่กงกรรมกงเกวียนแล้วครับ
เดี๋ยวแปลว่าตอนแรกเนี่ยคุณลุงก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยน่าจะขายผ้าแหละแต่พอเห็นข้อที่ผ่านมาแล้ว
ใช่ครับ
เลยตอบข้อนี้แก้ผ้าดีกว่า เอาละครับสำนวนที่ถูกต้อง คือสำนวนที่ว่า อะไรครับว่าอะไรขายผ้าหรือแก้ผ้า
สอง แก้ผ้า
แก้ผ้าอยู่แล้ว
แก้ผ้า
คือ
ขาย
ขายผ้าเอาหน้ารอดครับ โถ นี่เลยน้องใยบัวถูกคนเดียวเลยครับขายผ้าเอาหน้ารอดเนี่ยนะครับแปลว่าการเสียสละอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเสียของรักของหวงไปเพื่อรักษาหน้าตัวเองนะครับข้อนี้แม่น้องใยบัวตอบถูกคนเดียวเลยนะครับเชิญน้องใยบัวขยับมาที่โต๊ะตัวข้างหน้า นี่
สรุปแก้ผ้าก็ไม่รอด
แก้ผ้าก็ไม่รอดครับคุณลุงข้อนี้นะครับน้องใยบัวขยับมาที่โต๊ะ1ตัว รับไปก่อนครับทุนการศึกษา 1,000 บาท นี่ นอกจากเรื่องสำนวนไทยจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของภาษาไทยที่หลายครั้งนะครับเราก็เอามาใช้เล่นเกมกับเพื่อนถามหน่อยครับว่าแต่ละคนนะครับเคยเล่นเกมอะไรที่เกี่ยวกับภาษาไทยบ้างครับ
ถ้าในยุคนั้นนะยุคนั้นนะยุคนั้นนะ
เดี๋ยวการที่คุณป้าใช้คำว่ายุคนั้น ย้อนกลับไปประมาณกี่ทศวรรษครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องตอบก็ได้ครับคุณป้า ตอนคุณป้าเด็กๆคุณป้าเล่นอะไรครับ
ชอบเล่นปริศนาอักษรไขว้ค่ะ
โอ้โห
ชอบ
ตอนเด็กๆผมก็ชอบเล่นอักษรไขว้อย่างในหนังสือพิมพ์ในนิตยสารต่างๆจะมีเกมอักษรไขว้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ลองไปชม VTR กันหน่อยครับว่าอักษรไขว้เนี่ยต้องเล่นยังไงและมีคำศัพท์อะไรน่าสนใจจาก VTR นี้บ้างถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมลองเล่นเกมนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มกันที่คำใบ้แรก ขนมทำด้วยแป้งและกะทิหยอดในภาชนะหลุม นี่คือคำว่าอะไร ให้เวลาคิด 5 วินาทีครับ เฉลย ขนมครก คำต่อไปครับคำนี้หมายถึงลูกจ้างที่ใช้แรงงาน เฉลย กรรมกรครับ และมาถึงคำสุดท้าย เครื่องสวมศีรษะใช้กันแดดและฝน เฉลย หมวกนั่นเองครับ
เอาละครับและนี่คือเกมท้าข้อที่2เราขอท้าให้คุณเติมตัวอักษรลงไปในช่องว่างให้เป็นคำที่ถูกต้อง เอาละครับ ลองหยิบมาเลยครับโจทย์อยู่ใต้โต๊ะแล้วครับผม นี่
Oh my
โอ้โห
god.
ทั้งคุณลุงโก้คุณป้าพิมพ์และน้องใยบัวได้คนละคำนะครับ คนละคำกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกความหมายของแต่ละข้อของแต่ละท่าน เริ่มคำแรก ของคุณลุงโก้ก่อนเลย ความหมายของคำนี้คือห่วงน้ำใหญ่ที่มีแผ่นดินล้อมรอบครับ ของน้องใยบัวนะครับเป็นคำที่มีความหมายว่าใช้จ่ายแต่พอควรแก่ฐานะ ต่อไปนะครับเป็นของคุณป้าพิมพ์นะครับคำนี้มีความหมายว่าหนังสือที่มีไปมาถึงกันครับ ลองคิดดูดีๆครับว่าคำนี้
ยากมาก
คำว่าอะไร โอ้ตายแล
ยาก้
ว
ยาก
มีใครอยากจะแลกกันไหมครับพอได้ยินคำถามและพอได้ยินความหมายแล้วน้องใยบัวครับ หนูอยากจะแลกกับใครลูก
หนูอยากจะแลกของป้าค่ะ
อยากแลกกับคุณป้าคุณป้าอยากแลกด้วยไหมครับ
หนูถามก่อนไหมว่าป้าจะตอบของหนูถูกไหมเนี่ยฮะ
ถูกง่ายมาก
อ่า
ซึ่งตอนนี้นะครับคุณป้าคุณหลานไม่ได้คำนึงถึงจิตใจคุณลุงเลยนะครับ
ลุง ลุง
<laughs> ช่วยเห็นใจลุงด้วยลุงโก้บอก
ลุงเปลี่ยนไหมไหนขอดูของลุงหน่อย
ยากบอกเลยยาก
ห่วงน้ำใหญ่ที่มีแผ่นดินล้อมรอบห้ามปรึกษากันนะครับห้ามปรึกษากันนะครับ
อ๋อ ได้ ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้
นี
เหรอมานี่มา
่
แต่ไม่มั่นใจตัวท้ายว่าใช้
เอาแล้ว
บอใบไม้หรือปอปลา
พอครับห้ามปรึกษากันครับห้ามปรึกษากันครับผม ปรากฏว่าแลกกันไปแลกกันมาคนผิดคือคุณป้านะครับ
ข้อนี้ครูทอมใจดีให้โอกาสสลับโจทย์กันไปมาแบบนี้หวังว่าจะตอบถูกกันนะครับทุกคน
เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับเอาขอดูของน้องใยบัวก่อนเลยครับ หลังจากที่แลกกับคุณป้าพิมพ์มานะครับคำนี้เนี่ยนะครับความหมายก็คือหนังสือที่มีไปมาถึงกันน้องใยบัวตอบมาว่า
จดหมายค่ะ
จดหมายทำไมหนูมั่นใจมากว่าเป็นจดหมายครับ
เขาก็ใช้จดหมายไปหาไปมาถึงกันค่ะ
แถมลงล็อกพอดีด้วยมีสระอามียอยักษ์แบบนี้ตอบมาว่าจดหมายเป็นคำตอบที่ถูกไหมครับ
ถูก
ถูก
ถูกไหมครับถูกไหม
ถูกถูกถูกค่ะถูก
ถูกต้อง
เย
นี้่ เอาละครับคำต่อไปขอดูของคุณลุงโก้ครับ ของคุณลุงโก้นะครับความหมายก็คือใช้จ่ายแต่พอควรแก่ฐานะคุณลุงโก้ก็เลยเขียนคำตอบลงไปว่า
ประหยัด
ประหยัด มั่นใจไหมครับ
มั่นใจก็ได้ครับ
มั่นใจก็ได้นะครับมั่นใจมาตลอดตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ คุณลุงโก้ตอบว่าประหยัดเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูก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 
ถูกไหมครับ
ถูก
ถูกไหม
ถูก
ถูก
ถูกต้องนี่
ถูกเย้
โล่งใจไปเปราะหนึ่งแล้วนะครับคุณลุงครับ <laughs> เอาละครับ และข้อสุดท้ายคำสุดท้ายครับ
สู้ๆนะ
ของคุณป้าพิมพ์ครับคุณป้าพิมพ์ยกขึ้นมาให้ดูหน่อยครับ ความหมายของคำนี้คือห้วงน้ำใหญ่ที่มีแผ่นดินล้อมรอบทำไมคุณป้าถึงลังเลระหว่างบอใบไม้กับปอปลาครับ
เหมือนจะผ่านตามาแต่อาจจะเป็นช่วงหูตาฟ้าฟาง
อุ้ย
<laughs> ก็เลยรู้สึกเอ๊ะมันจะ ใช่หรือเปล่าเลยแต่เอาที่ เห็นบ่อยดีกว่าและมั่นใจมากกว่าน่าจะเป็นบอใบไม้ค่ะ
นี่ไม่ต้องอธิบายเยอะเดี๋ยวพี่ไม่ต้องอธิบายเยอะเดี๋ยวพี่
<laughs> ให้อธิบายมาก่อนคุณลุงอย่าเพิ่งเบรกกันเรามาด้วยกัน <laughs> ทะเลสาบ คือห้วงน้ำใหญ่ที่มีแผ่นดินล้อมรอบและคำว่าทะเลสาบสะกดด้วยบอใบไม้เป็นคำตอบที่
ถู
ถูกถูก
ก
ถูกไหมครับ
ถูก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 
ถูกไหมครับ ถูกต้อง นี่คือคำว่าสาบในที่นี้นะครับเป็นรากศัพท์มาจากภาษาเขมรครับแปลว่าจืดคือสาบบอใบไม้ส่วนสาบปอปลาเนี่ยคือสาบแช่งคือคำสาปก็ถือว่าข้อนี้นะครับตอบถูกกันทั้ง3ท่านเลยครับตอบถูกกันแบบนี้เชิญขยับมาที่โต๊ะตัวหน้าได้เลยคร
เยั
บข้ยับมานั่งที่โต๊ะตัวหน้าแบบนี้นะครับรับทุนการศึกษาเพิ่มไปอีก 3,000 บาทรวมเป็นทั้งสิ้น 4,000 บา
เย
ทนี่
้
โอ้โห มาที่ข้อนี้กันบ้างนะครับขอถามก่อนว่าปกติแล้วนะครับครอบครัวนี้ใครเป็นคนทำอาหารครับใครเข้าครัว
ลุงค่ะ
ผมเอง
คุณลุงโก้ฮะ โอ้โหตอนแรกเนี่ยถ้าไม่บอกเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นคุณป้าแต่ปรากฏว่าเป็นคุณลุงโก้
ครับ
คำถามของข้อนี้ครับเกี่ยวข้องกับการทำอาหารครับนี่
เข้าทาง
อ่ะเข้าทางคุณลุงข้อนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ชมภาพแล้วตอบครับว่าภาพที่เห็นนะครับคือคำว่าอะไรถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพกันเลยครับ นี่เขาทำอะไรครับ
ตอกไข่ค่ะ
ต่อ
ตอกไข่นะครับชัดเจนเลยนะครับตอกก็คือทำให้แตกนะครับ โจะลงไปนี่คือตอกไข่นะครับ อ่ะพอตอกแล้วทำอะไรต่อครับ
เจียวค่ะ
อะไรครับ
คน
ดูตีไข่นะครับนี่คือการตีไข่ตีเสร็จปั๊บแล้วก็
ตี
เจียว
ทอด
ทอด
ทอดทอด
นี่คือการ
เท
ทอด
เท
ทอดไข่นะครับทำให้สุกด้วยน้ำมันนะครับนี่แค่การทอดไข่อย่างเดียวนะครับเห็นการทำไข่เจียวแล้วคิดว่าสบายไหมครับข้อนี้
กินน่ะ ง่าย
ง่ายนี่คุณป้าพิมพ์ตอบทันทีว่าง่ายมากส่วนคนที่เข้าครัวเป็นประจำตอนนี้ยังปิดปากเงียบยังไม่กล้าพูดอะไรออกมานะครับเอาละครับและนี่คือเกมท้าข้อที่3เราขอท้าให้คุณตอบมาครับว่าภาพที่จะได้เห็นต่อไปนี้ เรียกว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพกันเลยครับ นี่อุ้ยทำอะไรครับนี่
นี่ ลุงเคยทำแต่หนูไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ลุงเคยทำ
เรียกว่าอะไรครับแบบนี้
ล่อน ล่อนเหรอ คืออะไรอ่ะ
เรียกว่าอะไรครับ
ทำอะไร
เออ
ทำแบบนี้
คืออะไรอ่ะ
เคยแต่ทำอ่ะไม่รู้ว่าเรียกอะไรด้วยดิ
ไม่เป็นไรครับเรามีตัวเลือกให้
เอ้ย
ภาพที่เห็นนี้เรียกว่าอะไรระหว่าง กรอก หรืออีกคำหนึ่งนะครับ กรอก
กรอก
เอาแล้ว
อ่ะ
ภาพที่เห็นกรอกหรือกรอกครับเขียนคำตอบลงไปบนกระดานได้เลยครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวเลือกที่ครูทอมให้เนี่ยจะช่วยให้ตอบถูกหรือทำให้ยิ่งงงกันแน่
ตอนนี้นะครับเขียนคำตอบลงไปเสร็จเรียบร้อยทั้งคุณลุงโก้คุณป้าพิมพ์และน้องใยบัวนะครับขอดูคำตอบหน่อยครับผม โอ้โห ข้อนี้นะครับไม่มีการกระจายความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นนะครับตอบเหมือนกันทั้ง3ท่านเลยนะครับว่ากลอกลอลิง เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าคำตอบที่ถูกต้องจะเป็นอะไรถ้าพร้อมแล้วไปชมวิทยากันเลยครับ นี่คือคำว่า
กรอก
ลอลิงลอลิงลอลิง
กรอก กรอก
กรอกหรือกรอกกรอกหรือกรอกรอเรือหรือลอลิง
ลอลิง
ลอลิง
กรอกลอลิงนี่โอ้โห ถูกต้องกันทั้ง3ท่านเลยนะครับคำว่ากรอกเนี่ยนะครับแปลว่าทำให้เคลื่อนที่เป็นวงนะครับแบบนี้คือการกรอกไข่หรืออีกคำหนึ่งคือกลับกรอกคือกลับไปกลับมากลิ้งไปกลิ้งมาวนไปวนมา
อื ม อ๋อเออ
แต่คำว่ากรอกคือการที่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งใส่ลงไปผ่านช่องเล็กๆเช่นกรอกน้ำใส่ขวดหรือว่าไส้กรอกไส้กรอกเนี่ยนะครับคือการกรอกลงไปในไส้ คือจะมีไส้อย่างเช่นไส้หมูนะครับเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาหมูสับหรือเอาไส้อื่นๆเนี่ยใส่เข้าไปข้างในนั่นคือกรอกลงไปในไส้เราเลยเรียกว่าไส้กรอกเห็นไหมครับออกเสียงต่างกันความหมายต่างกันนะครับแต่ข้อนี้ครับตอบถูกกันทั้ง3ท่านเลยเชิญขยับขึ้นมาที่โต๊ะตัวหน้าได้เลยครับนี่โอ้โหเยี่ยมมากนะครับข้อนี้นะครับขยับกันมาทั้ง3ท่านแบบนี้รับทุนการศึกษาเพิ่มไปอีก 3,000 บาทครับรวมเป็นทั้งสิ้นวันนี้ได้ไป 7,000 บาท นี่โอ้โห วันนี้นะครับสนุกสนานมากๆได้ความรู้กันเต็มที่เลยนะครับขอขอบคุณคุณลุงโก้คุณป้าพิมพ์และน้องใยบัวมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้นะครับเวลาของรายการเกมท้าภาษาไทยหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้พวกเราทุกคนขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ